สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆเจ้า เฟสบุ๊ค แล้วก็พี่น้องชาวสิงห์บรรทุกทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นเลยกะฝากพี่ฝากน้องนะครับกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้นำนะครับบ่ว่าที่เป็นทาง เฟสบุ๊ค แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็เป็นช่องทาง YouTube นะครับ กะฝากพี่ฝากน้องไว้นำเนี่ยก็แล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมสิพาพี่น้องมาเบิ่ง เอ็น เค อาร์ หนึ่งร้อย ยี่สิบแรงนะครับ เอ็น เค อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบแรง ปีสี่สิบนะครับ สภาพนี้เลยนะครับ เป็นกระบะเหล็ก ทั้งลูกนะครับกระบะเหล็กคอกคอกเหล็กนะครับ กระบะเหล็กคอกเหล็ก เป็นเบรกลมนะครับ เป็นเบรกลมคัสซี่งามๆเดิมๆเลยนะครับ คัสซี่งามๆเดิมๆเลย พร้อมใส่งานเลยนะครับตามสภาพนี้นะครับราคากะ มาต่อรองหนางานได้นะครับ ราคากะมาต่อรองกันอยู่หนางานได้นะครับ คัสซี่งามๆเลยนะครับ ภายในครบนะครับภายในครบ ภายในครบระบบแอร์ครบนะครับระบบแอร์ครบยกหัวเลยน้องนะ รถตัวนี้ผมมี power นะครับผมมี power เครื่องกะถือว่าดีเลยนะครับเครื่องกะถือว่าดีเลย พร้อมใส่งานเลยนะครับสภาพนี้เลยนะครับ พร้อมใส่งานสภาพนี้เลยนิ่มๆนะครับ เดี๋ยวผมจะให้มันขับให้เบิ้งนะครับ สภาพนี้เลยนะครับ เครื่องนิ่มๆเลยนะครับ เอ็น เค อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบแรงปีสี่สิบนะครับ เอ็น เค อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบแรงปีสี่สิบห่างแท้นะครับ ผมมี power นะครับสภาพนี้เลยนะครับกระบะเหล็กคอกเหล็กนะครับ เอ็น เค อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบแรงปีสี่สิบ ถ้าพี่น้องท่านใดสนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามา หรือว่าที่ขอรูปเพิ่มนะครับ เอ็น เค อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบแรงปีสี่สิบ นะครับ พร้อมใช้งาน มื้อนี้ก็มีรถเข้ามาอยู่สองสามคันนะครับเดี๋ยวมือหลังเดี๋ยวผมจะ เก็บงานเสร็จเดี๋ยวผมจะมานำเสนอพี่น้องใหม่นะครับ สวัสดีครับ